เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,440 บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินนะครับกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้รับสิทธิ์นะครับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปเท่านั้นนะครับ เท่ากับปัจจุบันนะครับส่งมา 24 ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพนะครับคือเงินกรณีนะครับชราภาพที่มีการ จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนขึ้นไปนะครับจะได้รับเป็นบำนาญชราภาพโดยได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ตนสิ้นสุดลงนะครับจ่ายมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนะครับ ค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายหมายความว่ายังไงค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายหมายความว่าการเอาเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ตนสิ้นสุดลงมาบวกกันนะครับ 60 งวดแล้วก็หารด้วย 60 นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่1นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,440 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ35 ปีลบ 15 ปีเท่ากับ 20 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 7,440 บาทเท่ากับ 3,720 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 7,440 บาทส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ30ลบ15 ปีเท่ากับ 15 ปีสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 42.5% 42.5% ของ 7,440 บาทเท่ากับ 3,162 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตส่งประกันสังคมมา ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,440 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 35% 35% ของ 7,440 บาทเท่ากับ 2,604 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,440 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 27.5% 27.5% ของ 7,440 บาท เท่ากับ 2,046 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 7,440 บาท 20% ของ 7,440 บาท เท่ากับ 1,488 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ เพราะ 15 ปีเป๊ะเลยนะ มันไม่ต้องไปลบอะไร มันไม่มีส่วนเกินอยู่แล้วนะครับตารางนี้นะครับจะบอกเงินสมทบนะ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,440 บาท ว่าส่งประกันสังคมมานะ ส่งเงินสมทบนะ มาเท่าไหร่จะได้รับบำนาญเท่าไหร่ โดยยึดฐานเงินสมทบ โดยยึด วันเริ่มนะครับ วันเริ่มเก็บสะสมเงินสมทบประกันสังคมก็คือวันที่ 31 ธันวาคม 2541 นะครับ งวดวันนั้นเป็นต้นไปนะครับ ก็นับจากงวดนั้นก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับ กับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับ กับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะ เป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับ กฎกระทรวงฉบับที่ 7 ปี 2538 นะครับ ออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา 33 ไว้ไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2538 คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่าน คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน 15,000 สมมตินะรายได้ไม่เกิน 15,000 คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ 5% ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน 15,000 นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม 7,500 บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น 11,500 บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิม250วันเพิ่มขึ้นเป็น383วันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับ สูงสุด 7,500 บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,500 บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่ง15ปีได้ 3,000 บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ 4,600 บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมา25ปี ด้วย25ปีได้ 5,250 บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น 8,050 บาทสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม 22,500 ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น 34,500 ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ 34,500 บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม 30,000 บาทเพิ่มเป็น 46,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับเพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเริ่มจริงๆจะเริ่มปี 2567 แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บอ้าวคนรายได้ 23,000 เสีย 1,150 เลยเดี๋ยวมันจะตื่นน้ำเพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับก็คือ รายได้นะครับช่วง2ปี 2567 นะครับถึง 2569 รายได้จะปรับสูงสุดคือ 17,500 บาทตันที่ 17,500 บาทซึ่งจะส่งนะ875 บาทต่อเดือนส่วนปี 2570 ถึง 2572 รายได้จะตันที่รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับจะตันที่ 20,000 บาทส่ง 1,000 บาท 2573 เป็นต้นไปนะครับ 2573 ขึ้นไป เงินสมทบนะครับเพดานเงินสมทบจะตันที่ 23,000 บาทส่ง 1,150 บาทนะครับ